สวัสดีตอนเย็นครับผม
เออ
นะเย็นนี้ลูกๆหลานๆนะลูกสะใภ้ ลูกเขยไม่มีนะ
ห้าสิบตังค์ค่ะห้าสิบตังค์
มา happy birthday ให้ท่านแม่
ล่วงล่วงหน้า
นะล่วงหน้าแปด
เกิดเกิดวันที่เก้ากันยา
นะ วันที่เก้ากันยายนครับเอิญวันนี้ลูกหลานมาร่วมชุมนุมกันก็
จะครบ
นะให้ท่านแม่
จะครบเก้าสิบเอ็ดปีนะ
เป่าเทียน happy birthday วัยเก้าสิบเอ็ดขวบนะฮะ นะครับผมความสุขของแม่ความสุขของลูกๆหลานๆลูกสะใภ้ นะแล้วก็หลาน
เอาเริ่มยัง
ต้นเสียงเริ่ม
นะ
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ท่านแม่ในวัยเก้าสิบเอ็ดปีนะฮะความสุขกับลูกหลานๆครับผมสวัสดีครับผม
ยังแข็งแรงค่ะ เย้